สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับของทางบูธทางศรีกำแพงแสนนะครับหรือทางเครื่องมือทางศรีกำแพงแสนวันนี้นะครับเราก็มีเครื่องมือหลากหลายเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาชมอีกหนึ่งเครื่องมือครับที่ช่วยให้ท่านทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นประหยัดเวลานะครับแล้วก็สามารถเพิ่มการทำงานให้เต็มประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นกับเครื่องมือตัวนี้ครับที่เรียกว่า Ripper harrow ครับ สำหรับเครื่องมือตัวนี้นะครับจะทำงาน 2 ส่วนครับก็คือได้ทั้งงานเตรียมดินลึกนะครับที่ท่านหน้าเนี่ยจะเป็นชุดขา ripper นะครับในเรื่องของการระเบิดดินดานนะครับแล้วก็การเตรียมดินลึกนะครับแล้วก็ชุดด้านหลังครับจะเรียกว่าชุด Power Harrow ครับสำหรับการปั่นดินนะครับให้มีความละเอียดนะครับสำหรับในการเตรียมพร้อมที่จะเพาะปลูกได้เลยนะครับเครื่องมือตัวนี้เนี่ยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเกษตรกรหลายท่านได้นำไปใช้แล้วนะครับแล้วก็ติดใจนะครับแล้วก็บอกต่อกันเลยว่าสามารถที่จะช่วยลดระยะเวลาแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นเพราะสามารถที่จะทำทั้ง2ขั้นตอนในเวลาเดียวกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเตรียมดินลึกนะครับแล้วก็สามารถที่จะเตรียมดินตื้นนะครับหมายถึงว่าทำให้ดินเนี่ยร่วนฟูที่อยู่ทางด้านหน้าพร้อมกับการเพาะปลูกในขั้นตอนเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการวิ่งรถแทรกเตอร์1ครั้งก็สามารถที่จะทำงานได้2 step ในขั้นตอนเดียวกันก็ช่วยท่านในเรื่องของการประหยัดเวลานะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้กับรถของท่านได้เป็นอย่างดีครับ ครับคราวนี้เราก็กลับมาดูในส่วนของตัวเครื่องมือแบบใกล้ชิดกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับมาไล่ทีละส่วนกันเลยว่ารูปแบบการทำงานของเครื่องมือตัวนี้เนี่ยที่บอกว่าช่วยลดระยะเวลาในการทำงานนะครับแล้วก็สามารถที่จะผสมผสานการทำงานทั้งรูปแบบการเตรียมดินทั้งเตรียมดินลึกแล้วก็เตรียมดินตื้นทำให้ร่วนพร้อมกับการเพาะปลูกได้เป็นอย่างดีเนี่ยมันมีสัดส่วนหรือว่ามีส่วนไหนกันบ้างนะครับ เริ่มจากทางด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่นะครับมีความแข็งแรงนะครับโดยเครื่องมือชุดนี้เนี่ยนะครับเหมาะกับรถแทรกเตอร์ขนาดตั้งแต่70แรงม้าขึ้นไปจนถึงขนาด100กว่าแรงเลยทีเดียวนะครับโดยท่านสามารถต่อพ่วงกับรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่พวกนี้เนี่ยได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับส่วนออกมาข้างล่างทางด้านหน้าตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวซองนะครับที่จับกับตัวของขา ripper ที่อยู่ด้านหน้าเพื่อช่วยในเรื่องของการระเบิดดินดานนะครับหรือการเตรียมดินลึกให้เกิดมีการแตกร้าวอยู่ด้านล่างนะครับไม่ยกดินขึ้นมาเป็นเส้าเพื่อพร้อมที่จะส่งดินไปทางด้านหลังให้ตัวของ Power Harrow เนี่ยมีการตีดินให้ละเอียด ต่อไปนะครับสำหรับตัวของขา ripper ตัวนี้เนี่ยนะครับด้านหน้านะครับจะทำหน้าที่นะครับในการบากด้านหน้าไว้นะครับจะมีการออกแบบในการบากเพื่อลดแรงฉุดลากนะครับโดยขา ripper ของทางชุดเครื่องมือของ ripper harrow ของทางศรีกำแพงแสนเนี่ยเราจะออกแบบมาเป็นลักษณะของ2ขาครับเพื่อรองรับนะครับการปลูกอ้อยนะครับหรือพืชอื่นๆไม่ว่าจะเป็นทั้งร่องเดี่ยวแล้วก็ร่องคู่มันจะมีการเพิ่มการแตกร้าวของหน้าดินเนี่ยในช่วงระยะร่องปลูกเนี่ยได้มากกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การวางระยะขาทั้ง2ขาแบบนี้นะครับจะไม่ต้องกังวลเลยว่าตรงกลางเนี่ยดินจะแตกตัวไม่ถึงกันเพราะรูปแบบของขาองศาตัวนี้เนี่ยนะครับได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดีว่าจะช่วยทำให้ดินข้างล่างเนี่ยแตกร้าวถึงกันแน่นอนนะครับทางด้านข้างของขานะครับจะมีขีดอยู่นะครับเพื่อช่วยกำหนดความลึกได้นะครับว่าเวลาท่านหันไปดูนะครับว่าระยะนี้นะครับขีดแรกก็อยู่ที่ประมาณ10 เซนนะครับขีดที่2ก็คือ20 เซนแล้วขีดที่3ก็คืออยู่ที่30 เซนติเมตรหลังจากที่เวลาขา ripper เนี่ยทำการตั้งตรงแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยก็ช่วยกำหนดระยะความลึกได้หรือจะขึ้นมานะครับเป็นระยะ 40-50 เซนได้ตัวเล็บด้านหน้านะครับจะมีปีกทางด้านข้างนะครับพร้อมกับเล็บตัวนี้เนี่ยเป็นเหล็กหล่อนะครับเหล็กเกรดอย่างดีนะครับช่วยลดการสึกหรอแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนได้ง่ายนะครับทางด้านบนนะครับนอกจากน็อตตัวใหญ่นะครับที่จับตัวขา ripper แล้วก็จะมีน็อตทางด้านข้างตัวนี้อีก1ตัวนะครับโดยน็อตตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็นน็อต safety นะครับถ้าเกิดตัวของขา ripper เนี่ยมีการชนหินนะครับชนตอหรือว่าวัสดุอะไรที่อยู่ด้านใต้พื้นนะครับที่เรามองไม่เห็นนะครับตัวขา ripper ไปชนเสร็จปุ๊บมันจะดีดน็อตตัวนี้ให้ขาดนะครับเพื่อป้องกันโครงสร้างเสียหายและขา ripper เสียหายนะครับรวมถึงการส่งแรงที่มันไปทำการเสียหายถึงตัวรถแทรกเตอร์ด้วยโดยน็อต safety ตัวนี้จะขาดหลังจากขาดปุ๊บเราก็สามารถแค่ขันคลายน็อตออกแล้วก็เปลี่ยนน็อตตัวใหม่เข้าไปแทนได้นะครับ ด้านหน้านะครับเป็นสติกเกอร์นะครับนี่ไทยแลนด์นะครับผลิตในประเทศไทยนะครับสำหรับตัวโครงสร้างตัวนี้นะครับสติกเกอร์ติดต่อกับทางเพจนะครับรวมถึงด้านหน้าตัวนี้นะครับระมัดระวังนะครับเพราะช่วยมือชุดนี้จะมีการต่อชุดตัวยอยเพลากำลังนะครับ PTO นะครับต่อชุดเพลากำลัง PTO ต่อเข้ากับตัวแทรกเตอร์ก็มีการแปะป้ายเตือนว่าโปรดระมัดระวังในการใช้งานนะครับ กระเถิบมาครับทางด้านข้างครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี ป้ายเตือนนะครับสำหรับน็อต safety นะครับว่าเราใช้น็อต safety ขนาด 6 หุนเท่านั้นนะครับหรือ3/4 นิ้วนะครับห้ามดัดแปลงเด็ดขาดไม่แนะนำให้ใช้เป็นพวกเหล็กเส้นนะครับหรือว่าเหล็กข้ออ้อยพวกนี้มาเสียบแทนตัวของน็อตนะครับแนะนำให้ใช้น็อตนะครับโดยเกรดมาตรฐานทั่วไปเท่านั้นขนาด 6 หุนอย่างเดียวที่เราแนะนำนะครับ กระเถิบมาทางด้านหลังครับตัวนี้นะครับจะเป็น Power Harrow ครับพระเอกของเรานะครับตัวนี้เป็น Power Harrow ยี่ห้อ Frandent ครับ Power Harrow ตัวนี้เนี่ยเรานำเข้าจากทางประเทศอิตาลีครับโดยเราเลือกรุ่นและยี่ห้อที่มีความแข็งแรงและทนทานสูงสุดนะครับเพื่อให้เหมาะนะครับกับทุกสภาพพื้นที่ดินในประเทศไทยโดยจุดเด่นของ Power Harrow ชุดนี้เนี่ยจะเป็น Power Harrow แบบรุ่นฝาเรียบครับจะสังเกตดูตรงนี้จะเป็นฝาเรียบ นะครับ Power Harrow จะแบ่งหลักๆเป็น2แบบครับจะมีรุ่นเป็นฝาดุม ที่อยู่ด้านบนแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นฝาเรียบ ลักษณะของการทำงานฝาดุมจะต่างกับฝาเรียบยังไงครับ ฝาดุมนะครับจะเป็นลักษณะของการที่จะมีหัวอัดจระบีอยู่ข้างบนนะครับแล้วลูกปืนจะเป็นลูกปืนกลม2ตับ แต่ถ้าเป็นลูก Power Harrow รุ่นฝาเรียบนะครับจะเป็นลักษณะของลูกปืน taper ขนาดใหญ่ 2 ตับ และจะไม่มีชุดอัดจระบี หมายความว่าท่านไม่จำเป็นต้องอัดจระบีทุกวันครับ หรืออีกในหนึ่งเลยคือข้างในนี้แล้วจะหล่อลื่นด้วยเลยนะครับ ข้างในนี้จะหล่อลื่นด้วยระบบเป็นจาระบีเหลวครับจาระบีเหลวหมายความว่าท่านไม่ต้องเติมจาระบี หรือไม่ต้องมีการเติมจาระบีอัดจาระบีเลย ตลอดอายุการใช้งานของเครื่องมือตัวนี้ จนกว่าจะเกิดการแค่ซ่อมบำรุงวันที่เราต้องการจะเปลี่ยนซีล หรือว่าจะเปลี่ยนลูกปืนเท่านั้น แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นเราไม่มีความจำเป็นที่ต้องเปิดมาแล้วก็เติมจาระบีกลับเข้าไปใหม่เลย อันนี้คือจุดแข็งของ Power Harrow ที่เป็นรุ่นฝาเรียบ 2 ครับลักษณะของ Power Harrow ที่เป็นรุ่นฝาเรียบที่มีความแข็งแรงทนทานมากกว่ารุ่นของฝาดุมแล้วตัวหัวเกียร์ตัวนี้รองรับได้มากกว่า 100 แรงม้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วรถขนาดใหญ่ไม่ต้องกังวลเลยครับว่าตัว Power Harrow ตัวนี้เนี่ยพอไปใช้กับรถใหญ่แล้วจะมีปัญหาไหมไม่ต้องกังวลครับ ส่วนตรงกลางนะครับชุดตรงกลางตัวนี้นะครับก็จะมีปอกนะครับสำหรับต่อชุดยอย PTO นะครับลักษณะของการต่อเราจะต่อเป็นลักษณะของการต่อยอย PTO แบบท่อนเดียวครับจะโผล่จากทางด้านกลางออกมาทางด้านหน้า แล้วก็ต่อเข้าตัวรถแทรกเตอร์เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะไม่ใช่การต่อแบบ 2 ช่วงหรือ 3 ช่วง เพื่อทำไมครับเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับแล้วก็ลดการเสียหายนะครับแล้วก็ลดสัดส่วนในเรื่องของการชิ้นส่วนอะไรต่างๆ ที่จะเกิดการเสียหายได้ตัว Power Harrow เนี่ยนะครับหรือว่าตัวยอย PTO ที่เวลาต่อเนี่ยถ้ายิ่งสั้นนะครับตัวยอย PTO เนี่ยยิ่งสั้นเวลายกมันจะเกิดอาการหลุดได้ง่าย แต่พอเป็นชิ้นเดียวปุ๊บนะครับตามสัดส่วนแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดการหลุดแล้วก็สามารถส่งเพลากำลังได้ดี โดยยอย PTO ที่เราส่งไปให้หรือแถมไปให้กับทางลูกค้าเนี่ยจะมีระบบ safety อีกหนึ่งขั้นด้วยนะครับก็คือเป็นระบบ slip clutch เพื่อป้องกันว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับหรือว่ามีอะไรเข้าไปติดในระบบปุ๊บเนี่ยมันจะมา ทำงานที่ระบบคลัตช์ก่อนนะครับจะไม่เกิดการเสียหายจนไปถึงของตัวเครื่องมือหรือว่าตัวของตัวรถแทรกเตอร์ นี่คือจุดเด่นและก็ความสำคัญที่เราเล็งเห็นในเรื่องของการปลอดภัยทั้งตัวเครื่องมือแล้วก็ตัวรถรวมถึงผู้ใช้งานของเกษตรกรทุกท่าน อีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับที่ติดตั้งเข้ามานะครับก็จะมีชุดตาแมวทางนี้นะครับเพื่อเป็นลักษณะของการตั้งนะครับให้ตัวของ Power Harrow เนี่ยขนานกับพื้นตลอดเวลาจะนะครับจะเป็นเหมือนลักษณะของกล้อง survey เลยโดยตัวนี้เนี่ยจะมีลักษณะของการใส่ตาแมวเป็นลักษณะของตาน้ำเข้ามาให้เราดูด้วยว่าการตั้งเนี่ยโครงสร้างเนี่ยขนานกับพื้นแล้วก็ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสูงสุดหรือไม่นะครับอีกส่วนหนึ่งครับสุดท้ายเลยครับอันนี้จะพูดไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของชุดต่อระหว่างตัว ripper ที่อยู่ด้านหน้าที่มาต่อพ่วงกับของทางชุด Power Harrow ที่อยู่ทางด้านหลังก็คือชุดแขนหิ้วตัวนี้ครับชุดแขนหิ้วของทางศรีกำแพงแสนของเรานั้นนะครับเราออกแบบให้เป็นการทำงานแบบอิสระครับ หมายความว่าชุดด้านหน้าของตัว ripper กับตัว Power Harrow เนี่ยอิสระออกจากกัน นะครับที่เราไม่ทำออกมา fix เป็นก้อนเดียวกันเพราะว่าถ้าเกิดถึงเวลาที่เรา fix เป็นก้อนกัน ถ้าเกิดจังหวะไหนที่ ripper ข้างหน้าไม่ลงมันอาจจะยกชุดข้างหลังตามขึ้นมาด้วย แต่อันเนี้ยอิสระออกจากกันหมายความว่าแขนหิ้วตัวนี้เนี่ยสามารถขึ้นลงได้ เพราะฉะนั้นแล้วตัวที่ตีดินด้านหลังจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพตลอดเวลา โดย ripper ก็สามารถทำงานนะครับร่วมกับระบบ Draft Control หรือระบบอัตโนมัติของตัวรถแทรกเตอร์ได้เป็นอย่างดี โดยที่ไม่ยึดเป็นก้อนเดียวกันทำงานอย่างอิสระออกจากกัน โดยท่านจะเห็นว่าด้านข้างเนี่ยจะมีรูนะครับหลาย ๆ รู เราสามารถเลือกได้ว่าจังหวะการยกนะครับแล้วก็การวางรวมถึงการทำงาน เราต้องการให้ความลึกของตัว ripper แล้วก็ตัว Power Harrow เนี่ยอยู่ในระดับไหนที่เหมาะสม เพื่อที่จะง่ายต่อการใช้งานนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอฝากเครื่องมือชุดนี้ไว้นะครับท่านไหนมีคำถามสงสัยนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้กับทางเจ้าหน้าที่ของทางศรีกำแพงแสนรวมถึงฝ่ายขายนะครับรวมถึงการใช้งานต้องการชุดทดสอบไปทดสอบในพื้นที่ของท่านว่าการทำงานหน้างานจริงเป็นแบบไหนนะครับมีข้อจำกัดยังไงไหมหรือว่าดินประเภทนี้ที่ของที่บ้านท่านที่ไร่ท่านทำงานได้ไหมสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับสำหรับเครื่องมือดีๆแบบนี้ตรงตามคอนเซ็ปต์ของทางศรีกำแพงแสนครับ แข็งแรงนะครับทนทานใช้งานง่ายบำรุงรักษาง่ายนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำไร่ของท่านได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสูงสุด นะครับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามดูจนจบคลิปนะครับก็ขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับเราด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูกันว่ามีเครื่องมือตัวไหนมาแนะนำให้กับทุกท่านอีกเดี๋ยวเจอกันครับ